พระเกศาหรืออะไร ที่ว่าไปไปบูชา พระเจ้าชั้นชั้นดาวดึงส์นะครับ คือทุกอย่างเนี่ยยืนยันหมดว่าเป็นประกอบกันหมดให้รู้ว่า สถานที่เนี้ยคือเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นสวรรค์ของของชั้นพระอินทร์อยู่ ไม่ได้เป็นเมืองรัตนโกสินทร์เมืองพระอินทร์นะ มีรูปเทวดา แล้วก็เทวดาก็ พระอินทร์นี่ช้างกี่เศียรอยู่แล้ว เขาบอกว่าได้ถึงสามสิบสามเศียร ความจริงบนสวรรค์นี่นะครับไม่มีสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมีแต่เทวดา ที่เห็นเป็นช้างเนี่ยคือเทวดา เนรมิตกายเป็นช้าง หรือว่าช้างในโลกมนุษย์ตายไปแล้วเป็นเทวดา นะ แล้วก็จะ สำแดงฤทธิ์เดชก็กลับกลายเป็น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 ช้างอย่างเดิมนะครับ เป็นช้างช้างเนรมิตนะเป็นช้างที่ไม่มีจริง นะ คือว่ามี สามที่สามคนเนี่ย ร่วมกันทำบุญอะไรแล้วก็ต่อมาได้ไปเป็นพระองค์พระอินทร์อะไรแล้วก็มีช้างที่ใช้ในงานเงินอะไรเนี่ยตายแล้วก็ไปเป็นเทวดาอีกอย่างเงี้ย ก็ขึ้นมาเป็นเทวเป็นเทวดา ชื่อเอราวัณ เวลาพระอินทร์จะไปไหนมาไหนก็ความจริงพระอินทร์เนี่ยเหาะได้ แต่ว่าคงจะเปลือง energy ไปไหนเหาะได้แล้วไม่โก้ นะ สมัยนั้นก็เมืองสวรรค์ก็ไม่มีเบนซ์ไม่มีจากกัวไม่มีอะไร ก็ขี่ช้างนี่แหละโก้ที่สุดนะก็ให้เทวดา เอราวัณเนี่ย เนรมิตกลายเป็นช้าง เพราะฉะนั้นช้างนี่จะมีกี่เศียรเนี่ยไม่สำคัญ บอกเอ๊ะทำไมมีสามมีหนึ่งเศียรมีสามเศียรมีสามที่สามเศียร นะ คือแล้วแต่จะเนรมิตกันให้ เนรมิตก็คือคนนึก นะ แล้วแต่คนที่จะนึกเนรมิตว่าให้มันพิสดารยังไงสามที่สามเศียรโสภาเศียรหนึ่งเจ็ดงา มีมีเป็นสระมีอะไรโอ้ย ลำพันกัน ยืดยาวไปหมดเลยนะเป็นเรื่องเนรมิตทั้งนั้น เพราะนี้จะมาเถียงกัน ว่ามีช้างมีกี่เศียรกี่เศียร นะ แต่ว่าไอ้ที่เหลวไหลที่สุดก็คือว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะทำที่ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าโคตรเชย นะ ที่ปลายถนนราชดำเนินหน้ากรมประชาสัมพันธ์สุดถนนหัวถนนที่จะข้ามไปแม่พระธรณีนะฮะ ทำเป็นรูปช้างสี่เสียน ช้างบ้าเลยสี่เสียน ไอ้ไอ้เสียนที่สี่ก็ทิ่มดินตลอดทันทีไหม <laughs> นะเอาต่อคอค่ะใช่ไหม ต่อคอค่ะ ไอ้สามเสียนมันก็ยังยังเงยได้ ไอ้ไอ้เสียนที่สี่นี่มันก็ทิ่มดินอยู่ตลอดนะ ไม่เคยเห็นเลยว่าเขาทำช้างสามเสียนกัน อย่างหน้าไอ้อนุสาวรีย์หน้าหัวลำโพงอ่ะ มีช้างสามเสียนสวยมากมีรูปหล่อนะฮะ ไปเชื่อเชื่อคนที่มันอ้างตัวว่าหมายเป็นผู้รอบรู้เรื่องศิลปะไทยเรื่องความรู้ไทยๆบอกให้เป็นช้างสี่เสียน นะกทมก็โง่ตาม นะทำช้างสี่เสียนตาม บ้าที่สุด นะ เพราะนั้น ก็ให้ให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องช้างช้างเนรมิตนะก็จะกี่ช้างก็ได้ ก็รวมความว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองของพระอินทร์ เท่านั้นเองนะความหมาย ก็มา นี้พูดถึงว่า มีรายการที่สามเนี่ยครับท่านทำมรดกเอาไว้ให้แก่กรุงเทพเนี่ยมากที่สุดนะฮะในเรื่องศิลปวัฒนธรรม วัดวัดราชนัดดาเนี่ย มีโลหะปราสาท โลหะปราสาทเนี่ย มียอดตั้งเท่าไหร่ก็ไม่รู้กี่สิบยอดสามสิบกว่ายอดอะไรต่างๆ คือความจริงเนี่ย ความต้องการในการที่เขาทำโลหะปราสาทขึ้น ครั้งแรกเนี่ยที่อินเดียเนี่ยความหมายเขาเนี่ย หมายความว่าเขาจำลอง คือพระเนี่ยนะถ้าท่านต้องการความสงบนะครับที่ท่านต้องไปบำเพ็ญ สมาธิ อะไรของท่านต่างๆนะ ท่านก็จะปลีกตัวเนี่ยหนีเข้าไป ทำในป่า ก็ต้องไปอาศัยถ้ำที่มันบังแดดบังฝนได้อะไรได้ ท่านจะไปทำสมาธิของท่านในถ้ำส่วนใหญ่ ก็เพื่ออำนวยความสะดวกกับพระว่าท่านไม่ต้องไปเข้าป่าแล้ว ในเมืองเนี่ยจะทำถ้ำจำลองให้ท่าน ทำอาคารเป็นปราสาท คำว่าปราสาทของของอินเตอร์เดียเนี่ย หมายความว่าเรือนเรือนเรือนที่มียอดเรือนที่มีหลายชั้น เกินสองชั้นก็เรียกปราสาทนั้นนะ นั่นจะมีนางงามอยู่บนปราสาทโน้นปราสาทนี้ หมายไอ้นางงามแปลว่ามีปราสาท หมายความว่าอยู่ในเรือนยอดมีเรือนที่มีเกินหนึ่งชั้นนั่นเองคำว่าปราสาทเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นโลหะปราสาทครั้งแรกเนี่ย ก็คือจำลองถ้ำ มาไว้ในเมือง ทำเป็นช่องเฉพาะให้พระเนี่ยไปนั่งทีละองค์ละองค์ละองค์ช่องช่องละองค์ ให้ท่านไว้ทำสมาธิ ในเมือง ความหมายเท่านั้นเองมีความหมายเท่านั้นเอง และต่อมาก็ไอ้ความงดงามในทางทางช่างทางเรื่องนั้นก็ว่ากันไป นะฮะ เพราะในของเรานี่ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นแห่งที่สามโลหะปราสาทแห่งที่สาม แห่งที่สองอยู่ที่ลังกา ก็พังหมดแล้วแต่ว่าไอ้ฐานรากมันยังอยู่ ก็ไปวางรังวัดฐานรากมาจากลังกาว่า เฉพาะฐานรากเนี่ยเขาวางผังของอาคารยังไง เพราะฉะนั้นที่เรามาสร้างที่กรุงเทพเนี่ยบอกว่าเท่ากับที่ลังกาก็คือ คือฐานรากเป็นอย่างนั้น แต่ข้างบนนะจะเหมือนไม่เหมือนก็อีกเรื่อง นะ อ่าเขาบอกว่าอีกสิบนาทีจะหมดมันน่าจะบอกตอนห้าสิบนาทีจะหมดนะ <laughs> นะนี่มาได้แค่ เพิ่งเริ่มตามราชการมันหน่อย เอารายการที่สี่ท่านก็กี่ปีอ่ะ อ้าวไปที่นี่ไหน อ้าวอยู่ๆไม่ทิ้ง รายการที่สี่เอที่ที่สี่ท่านสิบสี่ปี รายการที่สี่นี่นะครับท่านเริ่มสมาคมกับ ชาว ต่างประเทศ นะ ท่านเริ่มรับวัฒนธรรมของทางตะวันตกเข้ามา ท่านก็เริ่มเรื่องถนนหนทาง นะ ก็เริ่มมีเจริญกรุงบำรุงเมืองเฟื่องนคร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เมื่อมีถนนแล้วก็ต้องมีสะพานข้าม ข้ามคลอง นะฮะก็เริ่มมี ก็ขอแรง ผู้มีสตางค์ทั้งหลายในสมัยนั้นนะ ช่วยกันบริจาคเงินสร้างสะพาน พอมาถึงรัชกาลที่ห้านี่สี่สิบสามปีครับ นั้นสิ่งก่อสร้างที่เราเห็นต่างๆอยู่ในในกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ย เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า แทบทั้งสิ้น นะครับ ทั้งตามหัวข้อที่ที่ผม บอกว่ามีเจ็ดหัวข้อเนี่ยนะ รู้สึกว่าเกิดในสมัยรัชกาลที่ห้าครบเจ็ดหัวข้อมั้ง นะฮะ ครบเจ็ดหัวข้อจริงๆเนี่ย อ๋อนอกจากหัวข้อที่หนึ่งสถาปนาท่านไม่ใช่ท่านมันสถาปนา นอกจากนั้นนะครับ มีครบหมดทุกหัวข้อ นะ อย่างวัดวาอารามเนี้ย พอท่านเริ่มรัชกาลท่านเนี่ย สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด สองพันสี่ร้อยสิบสอง ก็เริ่มสร้างวัดราชบพิตร <coughs> ข้างกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ราชบพิตรบพิธะ แล้วว่าวัดพระยมดินสร้าง แล้วมาปลายราชการเนี่ยนะครับ ท่านไปสร้างพระราชวัง <coughs> ที่ทางเหนือของเมือง แล้วท่านก็เลยไปสร้างวัด คือวัดเบญจมบพิตร ซึ่งเดิมมันชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรเนี่ยนะ <coughs> ก็เกิดมีเจ้านายห้าองค์ซึ่งมีพระมารดา เจ้าจอมคนเดียวกัน หม่อมมารดาคนเดียวกัน เจ้านายห้าองค์ ก็เรียกชื่อว่าวัดเบญจ บพิตร แปลไปเป็นวัดของเจ้านายห้าองค์เบญจ มาถึงรัชกาลที่ห้าท่านก็มาปรับปรุงใหม่สร้างใหม่ใหญ่โตสวยงาม คือเบญจมะแปลว่าที่ห้าเติมมอมาเข้าไปว่าที่ แปลว่ารัชกาลที่ห้าพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่ห้าสร้าง เบญจมบพิตร นะครับ เป็นเป็นวัดที่สุดท้ายในรัชกาลนะเป็นวัดที่พระองค์ท่าน เนรมิตด้วยพระองค์เองตั้งแต่ประตูวัดเข้ามาเลยทุกตารางนิ้วของวัดเนี่ยนะครับ อยู่ในพระราชวินิจฉัยทั้งสิ้นเลยว่าจะทำยังไงจะทำยังไงยังไงหมด ในโบสถ์ในอะไรต่างๆแม้กระทั่งว่าพุทธรูปพระประธานในโบสถ์นี่เจาะจงว่าจะเอาที่ได้จะเอาว่าพระพุทธชินราช นิมนต์พระพุทธชินราชมาแต่ว่า ก็เห็นใจชาวเมืองเขาเขาก็งงอกแตกตายแน่พิษณุโลก คือเอาพุทธชินราชมา ท่านก็เลยเอางั้นแต่ท่านก็ยังติดใจเหลือเกิน มาเออทำจำลอง แต่จำลองต้องให้เหมือนนะให้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะนั้นช่าง ช่างปั้นเนี่ย ต้องไปปั้นหน้าหน้าพระพุทธชินราชคือหน้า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 พระวิหาร นะไปไปตั้งแคมป์ตั้งค่ายกันปั้นให้เหมือนคือต้องมองตัวจริงไปแล้วก็ ปั้นแก้ไปไปบอกถ้าไม่เหมือนก็กลับเข้ากรุงเทพไม่ได้ นะเพราะนั้นว่ายืนยันว่าเหมือนเหมือนองค์จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยนะท่านกำหนดหมดเลยนะ แม้ว่าเครื่องบูชาที่หน้าพระเนี่ย จะมียังไง ท่านก็บอกว่าของบูชาเนี่ยมีสองอย่างหนึ่งของมีราคา สองของมีความหมาย ท่านบอกเอาอย่างที่สอง ไม่ต้องไปคำนึงถึงมันจะมีราคาไม่มีราคาอะไรอะไร ให้มีของน้อยชิ้นที่สุด นะ ทำเป็นคล้ายๆกับรั้วเตี้ยๆ กำหนดเขตเอาไว้หน้าพระประธาน แล้วมีกำหนดว่ามีอะไรบ้างมีกี่ชิ้น นั้นเราเข้าไปตามโบสถ์ต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ารกไปหมดเลยเนี่ยแต่ไม่ได้ อะไรก็เป็นเครื่องบูชา มีพระเล็กพระน้อยพระใหญ่โอ้ยเต็มไปหมด อย่างเช่นวัดพระแก้วเนี่ย สมเด็จพระเทพรัตน์ท่านทรงเป็นแม่กองในบูรณะวัดพระแก้ว ท่านบอกให้นิมนต์ออกมาหมดเลย ไอ้ของพระเล็กพระน้อยเครื่องบูชา เป็นแจกันเป็น นาฬิกาเป็นอะไรก็แล้วแต่โน่น ไปอยู่ตึกหลังหนึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์หนึ่งหลัง นะ นะ ไม่งั้น เกือบทุกวัดนะครับผมว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ รกรุงรังไม่ได้ไอ้ของบูชาเนี่ยหน้าพระประธานเนี่ย เพราะฉะนั้นรัชกาลที่ห้าท่านกำหนดเลยว่าต้องมีเท่านี้นะ ที่จะตั้งหน้าหน้าวัดเนี่ย หน้าพระประธานเนี่ยนะครับ นี่มีนักเลงดีมารายงานผมบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้ มีอะไรก็ไม่รู้ตั้งเต็มเลย ขนาดเป็นลายพระราชเลขานะชัดเจนเลยนะท่าน บอกกำหนดเอาไว้ ว่ามีอะไรบ้างไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวนี้บอกมีของ เต็ม ทุกอย่างเนี่ยนะครับ เกิดในสมัยรัชกาลที่ห้า มารัชกาลที่หกนะครับ ท่านก็แค่สิบหกปี ท่านก็อาจจะหนักไหมด้านการศึกษาบ้างอะไรต่อต่อจากจากจากนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการศึกษานะครับ ที่ท่านขยายจากพระบิดาท่านเนี่ย ที่พระบิดามีความประสงค์จะให้เกิดมหาวิทยาลัยขึ้นมาเนี่ยท่านก็มา ทำให้มันเป็นความจริงขึ้นมาคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่จากโรงเรียนมหาดเล็ก จากโรงเรียนข้าราชการพลเรือน แล้วก็ขยับขึ้นมาจนเป็นเป็นมหาวิทยาลัย ที่เป็นพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ห้า เพราะฉะนั้นชื่อของมหาวิทยาลัยนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เกิดขึ้นจากรัชกาลที่ห้าต้นต่อ มาถึงรัชกาลที่เจ็ดนี่ก็ท่านสิบปีนะครับ ท่านก็ดูแลในทางเราเนี่ยเป็นอย่างดี รัชกาลที่แปดก็สิบสามปีท่านก็เป็นเด็กแล้วสิบปีได้มั้งว่า รัชกาลที่เก้านี่ครับ โอเพียบอีกเหมือนกัน นะ แต่โดยมากมันจะเกี่ยวกับ ปัญหาที่เกี่ยวกับประชาชนโดยตรง เช่นการแก้ในเรื่องน้ำท่วม น้ำเสีย เรื่องปัญหาการจราจร คือเรื่องที่กระทบกับชีวิตประจำวันของประชาชนโดยตรงในกรุงเทพเนี่ยนะครับ พระอยู่หัวท่าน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 เน้นในประเด็นนี้ เน้นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของประชาชน แล้วก็ ท่านแก้โดยว่า ท่านใกล้ชิดเหตุการณ์ ศึกษาเหตุการณ์ ด้วยพระองค์เอง นะครับด้วยพระองค์เอง ลึกซึ้งด้วยพระองค์เอง ในเรื่องการจราจรเรื่องเรื่องน้ำเสียเรื่องอะไรต่างๆ อย่างวัดวัดประจำราชการนี้ก็เช่นว่า อะไรวัด มีคนมา เล่าผมฟังว่า มีชื่อป้ายวัด ขึ้นป้ายว่า วัดพระราม เก้า กาญจนาภิเษก วัดประจำราชการ นี่นะว่าใครใครใครตั้งวะ วัดว่าให้เป็นวัดประจำราชการ เขาบอกว่า วัดวัดธรรม เนี่ยผมว่าจะไปวัดนะที่ผมยังไม่ดูเลย เป็นวัดประจำราชการไม่ได้ยังไงวะ วัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษก คือมันเริ่มมาจากชื่อบึงฮะ ไอ้ในชุมชนนั้นนะมันมีบึงน้ำเสียอยู่บึงหนึ่ง ท่านก็ไปแก้ด้วยเอาว่า ระบบ ปั๊มอากาศลงมา ให้แก้น้ำเสียให้เป็นน้ำดีแล้วเลยพระราชทานชื่อว่าบึงพระรามเก้า กาญจนาภิเษก แล้วก็มีคนมาถวายที่ดิน ให้สร้างวัด ท่านก็บอกเออ ชุมชนเขา อยู่รอบบึงเนี่ยเขาควรจะมีวัดเล็กๆประจำเขา ก็ ท่านก็ไปทำวัดตัวอย่างว่า วัดตัวอย่างที่วัดเล็กๆที่ ไม่ต้องใหญ่โต จุคนเพียง ถ้าตามพระวินัยนะ ยี่สิบเอ็ดคนพระยี่สิบเอ็ดรูปนั่งได้นะสมบูรณ์นะนั่นนะ เป็น เป็นเขตเสมา สามารถทำสังฆกรรมทุกอย่างได้หมด คือความจริงในยี่สิบองค์นี่เป็นองค์ประชุมแล้วก็มีโจทย์หรือจำเลยอีกองค์ก็เป็นยี่สิบเอ็ด ถ้าหากว่า พระยี่สิบเอ็ดองค์เข้านั่งได้ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะ เนี่ยท่านบอกเอาเอาเล็กๆขนาดนี้นะ แล้วก็บอกให้ อาจารย์อาวุธไปออกแบบมา อาจารย์อาวุธก็ออกแบบนะก็บอกตัวเลขค่าใช้จ่าย ท่านบอกว่าเอาไปดูหลายวันอาจารย์อาวุธเล่าผมฟังเองบอกดูแล้วเอ๊ะ ราคาพอไปได้ น่าจะอนุมัติแต่ไม่ใช่สร้างสร้างสร้างโบสถ์นี่นะทุกอย่างในวัด <laughs> อยู่ในนี้ อาจารย์อาวุธแทบหงายหลัง <laughs> แทบหงายหลังหมดเนี่ยว่าทำยังไง เนี่ยเป็น สร้างให้เป็นเป็นเป็นตัวอย่างเลยนะ แล้วพร้อมกันไล่ๆกันเลยก็มี อุทิศที่ดินให้อีกสร้างโรงเรียนอีกอ้าวมันต้องต้องมีให้ครบดีดีละ มีมีชุมชน มีวัดมีโรงเรียน นะ วัดก็ให้ชื่อว่า วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก คือเอามาจากชื่อวัดเนี่ยเอามาจากชื่อบึง ซึ่งเป็นชื่อพระราชทาน นะ เอามาจากชื่อบึง ไม่ใช่ว่า พอเป็นชื่อว่า พระรามเก้านี่คือวัดเป็นชื่อวัดพระราชทานเป็นชื่อวัดประจำพระองค์ไม่ใช่ ไม่ได้ ถ้าไม่ได้บอกเป็นวัด เป็นเป็นวัดเล็กๆสำหรับเป็นตัวอย่างนั่นเอง และชื่อโรงเรียนก็เหมือนกันก็ชื่อว่าโรงเรียน บึงพระรามเก้า กาญจนาภิเษกใช้ชื่อเดียวกันเนี่ยสามสามสามอย่างเนี่ยใช้ชื่อเดียวกันนะครับ เนี่ยนะ นั่นไม่ใช่ไม่ใช่วัดประจำไม่ใช่เป็นวัดประจำราชการ วัดประจำราชการมีสับสนมากก็คือ อ่าที่หนึ่งก็ หนึ่งสองสาม สี่ก็ไม่มีปัญหาที่สี่ก็คือ <coughs> วัดราชประดิษฐ์ ที่ห้านี่เริ่มมีปัญหา รัชกาลที่ห้า ทางวัดก็ถือว่า <coughs> เป็นวัด ที่พระองค์เริ่มสร้างมันเป็นวัดแรกในรัชกาล ขึ้นครองราชย์ที่หนึ่งปีเริ่มสร้าง วัด วัดเป็นวัดราชบพิตร ต่อมาเกิดเป็นมี วัดเบญจมบพิตร รัฐบาลเขาจะมีงานอะไร ฉลองเกี่ยวกับรัชกาลที่ห้า มีเงินงบกลางขึ้นมา ให้บำรุงวัด ซ่อมแซมวัดประจำรัชกาล พอถึงถึงรัชกาลที่ห้า เขาบอกเอาต้องวัดเบญจมบพิตรเป็นวัดประจำรัชกาลที่ห้า ไอ้ผมก็ดันไปนั่งอยู่ในนั้นที่ประชุมกรรมการ ผมก็ค้านบอกไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ทำไมทำไมมาถือ คือท่านท่านท่านรักมากวัดเบญจมบพิตรเนี่ยเป็นวัดปลายรัชกาลทุกอย่างนี่ท่านตัดสินใจหมดทุกอย่าง รวมทั้งพระราชสรีรังคารก็อยู่ใต้ฐานพระ แต่ที่ที่ไว้ใต้ฐานพระนะเพราะว่ามันมีมีมีเรื่อง มีข้อเท็จจริง ต่างหาก คือท่านต้องการอยู่ใกล้ยายท่าน ยายท่านอยู่ใต้ฐานพระอยู่หลังหลังหลังโบสถ์ ติดกับโบสถ์นั่นเลย เพราะฉะนั้นท่านก็ท่านสั่งเลยว่าเอาของท่านไว้ที่ตรงนี้ ให้อยู่ใกล้ยายท่านท่านให้ความหมายอะแต่ท่านไม่ได้บอกว่านี่เป็นวัดประจำรัชกาลท่าน ก็เลยสับสน ผมไม่ได้ค้าน บอกเอาละผมก็ไม่อยากหักด้ามพระด้วยข่าวไปดึงเอามาวัด ราชบพิตรหมด เอาสองหางอย่างแล้วกัน งั้น ให้ให้ทั้งสองวัดเนี่ย แต่ว่าพอดีวัดเบญจมบพิตรเนี่ย <coughs> เขาไม่มีอะไรจะสร้างเขาไม่มีอะไรจะซ่อมใหญ่ นอกจากทำไอ้ภูมิทัศน์เล็กน้อย เพราะฉะนั้นเงินส่วนใหญ่ก็มาตกที่วัดเบญจมาวัดราชบพิตรซ่อมใหญ่ <coughs> อยู่ที่นั่น เนี่ยเนี่ยครับคือเกี่ยวกับเรื่องวัดประจำราชการ เกินสิบนาทีไปแล้ว <coughs> ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าไม่สามารถที่จะมาพูดได้ในหกสิบนาทีเก้าราชการเก้าราชการนี่มากมายนะครับ ก็รายละเอียดอยู่ในนี้นะครับหนังสือพระบรมราชจักรีวงศ์คำเทวากร นะ คิดว่าห้องสมุดที่นี่มีนะ มีมีมีแน่ <laughs> ครับ ขอให้ท่านที่ผู้สนใจท่านมายืมจากห้องสมุดนี้ดูจากห้องสมุดนี้กันแล้วกันครับ ก็เห็นจะเลยเวลาแล้วเอา เขาเกรงใจก็ไม่กล้าพูดว่าเลยเวลาแล้ว ครับขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณศาสตราจารย์พิเศษทองต่อกล้วยไม้ณอยุธยาที่ให้เกียรติมาเป็นองค์ปาฐกในวันนี้นะคะ ในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณนันทิยาสว่างวุฒิธรรม หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมมอบของที่ระลึกแด่ศาสตราจารย์พิเศษทองต่อกล้วยไม้ณอยุธยาค่ะ
ของใช้ของโปรดโปรดนะก็ขอบพระคุณมาก ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวนี้ใส่
ขอขอบพระคุณนะคะคุณนันทิยาสว่างวุฒิธรรมค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะพักรับประทานอาหารว่างนะคะที่ห้อง สี่ศูนย์หก ค่ะแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะที่ห้องนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ